ต้องนั้นไปเอา
เออ
นี่ทุกเจ้าได้กับแม่ข่อยขาดทุนอยู่ตอนนั้น
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมาจะเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินมาอยู่ทุกเจ้าถ่าย
มาแล้วพี่หมูมาแล้ว เดี๋ยวเงินมา
ตัว
โอ้
เว้ยหาของมาเคย
ขอโทษพี่ค่ะเป็นอย่างคนก็หัวด่า
ว่ายังอ่ะ
เขาเบิ่งอีหยังคะ
จักเดียว
มาแล้วค่ะเงินหาหมื่น
ได้แล้วบ่
จ้า
โอ้ยคือเดี๋ยวแต่พี่หมูขึ้นใจสปอร์ตแท้
พี่หมูเจสปอร์ตใส่ข้าของเตรียมไว้หรือยัง
ของเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
ป้ามีบอก
เออ นี่นะกวักไป
แต่ว่าเจ้าเข้าใจยังผิดบ่คะ
เป็นยัง
ฉันบอกว่าเอานั่งขวงกับกุมารทองเจ้าคือเตรียมสัตว์ไถ่ผ้าซ่านไว้คอยนั่น
เอา บอแมนท่าซ่านกุมารทองรุ่นไหม
กุมารทองเอา
เออ
หน้าขวงเอียงก็เป็นสีเขียวจังสี
เอานั่งเขียวมรกตเนาะ
หน้าขวงมรกต
เออ
อุ๊ยตายตายเกิดมาเคยเห็นสภามรกต
เอา
ก็น่าเสือคุณพระคุณเจ้า
อีหลี มันเป็นรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดเลยนี่เจ้าเบิง
โอ้ย จับจับตรงนี้นะคะ
ว้าย อย่าสู้แห้งอย่าสู้แห้งโอ้ยนั่งกอขอให้เป็นหุ่นขีบเอืองโย
มันสามารถที่ยังได้ได้ค่ะนี่
สามารถกวักเงินกวักทองกวักลูกค้าเข้าร้านได้
นี่หอดปุ่มกด
แบบอัตโนมัติสามระดับ
ขอกดเบิ่งได้ด้วยค่ะ
เออ เนี่ย
โอ้ไอ้อีดี
เห็นไหม
ขออนุญาต
โอ้ยเดี๋ยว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 เงิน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 
อย่าเฝ้าให้
เดี๋ยว
ขออนุญาตกด
ไปไหมครับ
ขออนุญาตกดเกียร์สองนะคะ กดไปอีกดี
เห็นบอกบอกปุ๊บเงินมาปั๊บเห็นป่ะเนี่ย
แต่ว่าเบรกก่อน แต่ฉันว่าเจ้าแกองค์ประกอบว่าถือจังไดกับว่ารู้
ก็ถือจังได
ฉันว่าอีกุมารทองมันต้องยืนจังสี่
เออ
ขออนุญาตไปนะคะ
นี่มันแบบ โอ้ยเจ้าเฮ็ดไปตัวที่ตัวแดนเดี๋ยวเดี๋ยวเศร้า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  เออปิดปุ่มซะก่อนเจ้าอย่าเฮ็ดจังงี้เจ้าอย่าเฮ็ดจังงี้
เป็นเป็นอย่างที่เห็นว่าได้คะ
เฮ้ย กุมารทองก็สิค่อยแข็ง
โอ้ย เจ้าว่าสันนังสีต่อฉันกินตาบอกคุ้งไม่ส้มผูมาจัดยื้อยืนดิสันโต๊ะจะบาด
โอ้ย
ฉันปวดโต๊ะจะยืนทองทั้งที่ปูดองทั้งอย่างกับบอลูโอ้ดี
อุ้ย
ดีอยู่ค่ะมักอยู่ดีอยู่แต่ว่าฉันขอทดสอบสรรพคุณได้ไหมคะ
สรรพคุณอันไหน
อุ้ยฉันมีบัตรกระโปงอยู่ค่ะ ฉันมีกระโปงอยู่ไอ้ฉันล่องของเบิ้งเลยนะค่ะ
จะไหนมาเดี๋ยวมึงตายกัน เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งดีดี กูยังไม่ได้แล้วตอนนี้มึงจะ
ออกพรรษาจะได้เห็นเด็กหน่อยมันเล่นฉันก็เลยขอซื้อน้ำเด็กหน่อย
เออ เออจะสิ
ฉันพิจารแล้วนะคะ
กูมาถึงว่าเราขึ้นมาเห็นอย่าง ที่ทดสอบความอยู่ยงคงกับพันปฏิ
อุ้ย ว่าเป็น หยัง
โอ้ย ไปมาแล้ว
บ่น่าเสือ
เฮ้ย
บ่น่าเสือ
อยู่ยงคงกับพันดีหลี
อีหลีค่ะฉันขอจุดอีกจักดอกได้เด้อค่ะ
เออ นั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าจุด นั่งหัวหัวกันไม่อีกแล้วครับคุณพี่สุรอ
ก็เป็นผัวอีกุมารผัวติล่ะ โอเคจ้าเดี๋ยวสิลองให้เด้อคุณพี่ ฉันขออนุญาตทดสอบแยกฟังได้เด้อค่ะ
เออเอาทดสอบทดสอบ
บรูซ ไปคุณ ไปเด้อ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 
อีบานี่ เพื่อนใหม่สายไฟนี้บอดหาคาตัวมันคักก่อน
เอ๊ะ ว่าเป็นแดนเซอร์ยิมโปมันหรอบอกฮะ มันภาษาใจจังเลยกับว่าลูกค่ะ
เอาเจ้าเสียจังไหนมันจะสีสายแก่ใจป่านนี้เจ้ายังบ่เชื่ออยู่บอกว่ามันอยู่ยงคงกับพัน
บ่บ่ฉันขออยากเทปากมันได้เลยค่ะ
นี่บานี่
นี่ล่ะค่ะขันของดีต้องว่าเป็นอย่าง
เออ
อุ้ยไฟแฉกก็มาติด
เห็นบอกบอกแล้วอิทธิฤทธิ์มันหลาย
นี่ เจอ อุ้ย ปาดโถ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 
โอ้
บ่เป็นอย่างแหม
ไม่เป็นอะไรเลย
จ้า
พูดมาเกิดไปได้ยังไง
มักอยู่มักอยู่เอาอยู่หามือมาตี
หาเมือน
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเอาตรงนี้ล่ะค่ะโอนเงินตรงนี้แต่ว่าเขาจะใส่อย่างแก้กลับค่ะ
อันจะมีถุงปุ๋ยมาใส่บ่
บอกนี่ให้มันเกียร์ใส่หลังฉันเดี๋ยวว่าค่ะสนะ
ได้
เดี๋ยว
เออ
ฉันฉันจะขออนุญาตด้วยค่ะ
ครับ
ฉันอยากฉันลมฉันขออนุญาตง้อยอีกกุมารทองเลยเอาเจ้าจับขึ้นหลังฉันเด้อ
เอา เออ
เอามันขึ้นหลังฉันเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเจ้าขึ้นจอมองนั่น
เอาอย่ามองอื่นขออย่ามันหลุย เอามันขึ้นหลังฉันเลยค่ะ
เออเออ โอ้ย คนผู้บอกน้อยๆไม่ใช่จังไงล่ะ
เอาว่าไรหรอกค่ะ
เออ
ฉันว่ามันผิดกฎยังไงกับบ่รู้ดีค่ะ
เออ
โอ้ยมันกลับมาเนี่ยค่ะ
นั่งบอกผมเริ่มจะเสียศูนย์แล้วล่ะเฮ็ด
เขาบอกมีคำขอกระจกก็จิกคำขอขมาอีหยังแหม่
อันมันมีอยู่ตัวข้าวบูซ่าน่ะนะ
ขอจังไหนครับ
ต้องว่าตามข่อยเด้อ
จำสาธุเด้อ
สาธุเด้อ คันสิไปหาลูกคันสิไปซอยลูกหาอยู่หากิน
ท่านจิไปซอยลูกหาอยู่หากิน
ให้ไปง่ายๆเด้อ
ให้ไปง่ายๆเด้อ
สาธุ
สาธุ
อูมามี
อีมัง เดี๋ยวเขาต้องจุดกระโพกเปิดทางอีกก่อนค่ะ
นะ
วัดกระโพกนี่แหละค่ะ
นี่เดี๋ยวจักนัดเนี่ย
ประมาณแปดนัดนี่แหละ ฉันที่ขออนุญาตจุดนะคะเพื่อเป็นการเปิดทางเอานางผัวกลับบ้านเฮา
เปิดทางเตี๋ย
ปาดที่โทษ ปาติโท มึงสิว่ากูว่าเห็นตีหน้ากูก็หัน กูกะว่าอยู่เป็นหยังมันคือว่าเป็นหยัง กูจะไปจูบดา เออกูนี่สิมันอะ
ใช่ระบักหนัง
ไม่ยังละสูวะเนี่ย เออ บ่เป็นออกพรรษาหลวงตาแล้วมาตามหามึงตีเป็นมึงบ่หน่อย
ไม่กูเบิ่งแล้วอยากแต่ว่าวัน
เออ เออ แต่ตะโคโร เอาผู้ที่ตามหาตัวมาโดนเหลือเกิน เป็นยังไงผมส่งนี่แล้วลูกล่ะ ผู้ใดเอามึงมาเห็นจังสิ กูบอกมึงจะเถอะแล้ว อีกคำแต่
แม่นไฟละสู
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เป็นใครครับ
อ่าอ้อมคนคนขายครับ ต้นหนังนคร
นครศรีธรรมราช
นครที่เกียรติครับ อ่ะกูมาสำนีเตี๋ย มึงที่บอกให้กูสองคนสาม เจ๊ที่บอกบ้านพ่อมึงเนี่ยฮะ
โยนสลาต้นน่ะหลวงตา
เขาซื้อบัตรเข้ามาเนี่ยมึงหูว่าเขาไม่ได้มาเบิ่งสูเนี่ย
เขามาเอาไอโฟน
เขาเบิ่งหนัง
อ่า โอ้ลูกรักของพ่อ
ตา
ทำไมพ่อถึงพาเจ้า
อย่ามาจังสับจังสี่หรอกค่ะ มีแปลงไว้สันขอเรียนไหม
มึงอย่าประมาทกับโค้ยกูเด้อ
สมพ่อเลขเขาดอกตั้งหกหาหกแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้ขอถามเนี่ย เจ้าเล่นเรื่องอย่างนี้
จาก พยาบาลที่แรกกัน พอมึงตายตี
เจ้าเล่นเรื่องอย่างนี้
แต่จะโคลบ
โว้ยมันก็ผิดเรื่องแล้วเหรอเว้ย
มึงเห็นได้ไงกัน
เขาเล่นเรื่องเนี้ยคุณ
ออกพรรษาแล้ว
เรื่องอย่างวะ
เดี๋ยวนี้มึงมึงออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้วกูกูซะแต่งตัวพระเวสสันดร
มาดึงเข้ามาอย่าทำผมไม่มูว่า
พระเวสสันดรต้องเทศมหาชาติเลย
อาจารย์แหล่แหล่แหล่
อ่าแหล่แล้วนะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนะ
โอ้ยพวกสูถิ่มกูแล้วเนาะ
เออดีแล้วมาถิ่มมึง
มึงเอาข่อยเด้อ เอา
อ่ามีเงินจะไหววะครับ พร้อมยังพร้อมยังอ๋อนั่งกวักก็ดิ โอ้ย สมพ่อประเทศกูยังน้ำท่วมเนาะ บัดนี้ เนี่ยเชิญฟังเรื่องมหาเวชชาดู ฉันสิบันให้ยกเหตุสนาจังสอน เนี่ย เป็นของก่อนอิสาเลกับแสเสียงสันสีปากเป็นเอกลักษณ์ให้ผู้ฟังใดที่เนื้อต่อ ม เนี่ยขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สังขารสมีละ ข้ามแม่ เอาได้เงินจากบาทเลย ผมมีว่าบ้านหักซ่องดูไม่ใช่บ้านตั้งสิ
คือที่หมูแต่เนาะวันนี้ ใส่ละเงินห้าหมื่น
อายุแสผู้ใด อ๋ออยู่ใส่เงินเนี่ยอยู่
บ่แม่นบ่แม่นเฮ้ยเอาล่ะยกแล้วล่ะสวัสดีครับ
เสียงปรบมือครับสำหรับหมอลำตลกเป็นก้อนต้นละกันครับผมอ่ะเสียง อีกหนึ่งศิลปินรับเชิญ เจ้าของผลงานเพลงหัวใจไซอิ๋ว เสียงปรบมือต้อนรับ ต้นฮักพรหมจันทร์เล็ก